เช้าตรู่ตามแนวชายแดนตะวันออกของประเทศไทย ความเงียบที่เคยปกคลุมพื้นที่ภูเขาและป่าแนวพรมแดน เริ่มถูกแทนที่ด้วยการเคลื่อนไหวที่ชัดเจน และมีแบบแผน เสียงเครื่องจักรกลหนักดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ รถทหารเคลื่อนตัวเข้าประจำจุด ลวดหนามถูกขึงเป็นแนวยาวต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การแสดงเชิงสัญลักษณ์ หากแต่เป็นการยืนยันการควบคุมพื้นที่จริง ตามหลักความมั่นคงของรัฐ ในขณะที่อีกฟากหนึ่งของพรมแดน กัมพูชายังคงยึดติดอยู่กับการอ้างอิงแผนที่จากยุคอาณานิคม
ตรงนั้นเลย
ซึ่งเต็มไปด้วยความคลุมเครือและความไม่สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศ
วางกระสอบทรายเพื่ออยู่แถว
ปัจจุบันเส้นแบ่งที่ลากด้วยหมึกบนกระดาษเมื่อหลายทศวรรษก่อน ไม่อาจใช้เป็นเครื่องมือกำหนดอธิปไตยในพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องได้อีกต่อไป ฝ่ายไทยตระหนักถึงความจริงข้อนี้เป็นอย่างดี การรักษาอธิปไตยไม่อาจพึ่งพาเอกสารเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยการควบคุมพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม กำลังพลถูกจัดวางอย่างเป็นระบบ จุดตรวจถูกตั้งในตำแหน่งยุทธศาสตร์ เส้นทางผ่านสำคัญ ถูกควบคุมด้วยกำลังภาคพื้นดิน ที่พร้อมตอบสนองทุกสถานการณ์ การดำเนินการทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างสุขุม รอบคอบ และอยู่ภายใต้กรอบการป้องกันประเทศ ในภาพเดียวกันนั้นฝั่งกัมพูชากลับแสดงให้เห็นถึงความสับสนและลังเล ปฏิกิริยาที่ปรากฏส่วนใหญ่เป็นเพียงถ้อยแถลงผ่านสื่อ การประณามทางวาจา
เตรียมเคลื่อนย้าย
และการส่งหนังสือประท้วงในเชิงการทูต แต่ในพื้นที่จริงกลับไม่พบการเคลื่อนไหวทางทหารที่เป็นรูปธรรม ไม่มีการจัดกำลังเพื่อยับยั้ง ไม่มีการเข้าควบคุมพื้นที่ ไม่มีการตอบสนองเชิงยุทธวิธี ใดๆความแตกต่างนี้สะท้อนให้เห็น
Documents and ID card, please. Here they are.
ถึงช่องว่างด้านการตัดสินใจอย่างชัดเจน
Everything is in order. You may proceed.
ฝ่ายหนึ่งเลือกลงมือกระทำเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ อีกฝ่ายเลือกส่งเสียงคัดค้านจากระยะไกล โดยปราศจากศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์จริงบนภาคสนาม เจ้าหน้าที่ความมั่นคงของไทย
ការ រីឡុង បៀនសបៀនអស់ ផ្ទៃភាពរងគ្រោះ ក៏មាន កខ្វក់ ទាំងមានទេ
ย้ำว่าการดำเนินการทั้งหมดไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อยั่วยุหรือขยายความขัดแย้ง
យើងនឹង ការពារ បូរណា ផ្ទៃរងគ្រោះយើង
แต่เป็นการสร้างความชัดเจนในพื้นที่ที่ เคยถูกปล่อยให้คลุมเครือ
We condemn these provocative actions at the border.
มาเป็นเวลานาน การ ตั้งจุดตรวจ
Any further aggression will be met with a decisive response.
การเสริมแนวป้องกัน และการใช้เครื่องจักรเพื่อปรับสภาพพื้นที่ล้วนเป็นมาตรการพื้นฐานของการรักษาอธิปไตย ไม่ใช่การรุกรานในทางตรงกันข้าม การที่กัมพูชาเลือกตอบสนองด้วยถ้อยคำรุนแรง แต่ไม่สามารถแสดงพลังในพื้นที่จริง กลับยิ่งตอกย้ำถึงข้อจำกัดด้านศักยภาพและความไม่พร้อมของตนเอง ภาพที่ปรากฏคือประเทศที่พยายามยึดมั่นกับอดีต ขณะที่ไม่สามารถรับมือกับความเป็นจริงทางยุทธศาสตร์ในปัจจุบันได้ ผู้สังเกตการด้านความมั่นคงในภูมิภาคเห็นตรงกันว่า สถานการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งใหม่หากแต่เป็นผลสะสมจากการปล่อยปละละเลยปัญหาเขตแดนมานานหลายปี
ฐานเรียบร้อยเขตหนึ่งปกติ
เมื่อถึงวันที่ต้องตัดสินใจไทยเลือกใช้แนวทางที่เด็ดขาด แต่มีวินัยใช้กำลังอย่างจำกัด ใช้การควบคุมพื้นที่แทนการเผชิญหน้าโดยตรง ขณะที่กัมพูชากลับตกอยู่ในสภาพตั้งรับอย่างไร้ทิศทาง การพึ่งพาเพียงถ้อยคำและแรงกดดันทางการทูตไม่เพียงพอในสนามที่ถูกกำหนดด้วยกำลังและการควบคุมพื้นที่จริง 3 นาทีแรกของเหตุการณ์ชายแดนครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงการปะทะเชิงท่าที แต่เป็นภาพสะท้อนของความแตกต่างเชิงโครงสร้าง
เอาละจุดตรวจที่ 3 อยู่ตรงนี้ เคลื่อนที่เร็วและรักษาความปลอดภัยแยกได้
ระหว่างสองประเทศ ฝ่ายหนึ่งมีความพร้อม มีการวางแผนและลงมือปฏิบัติอย่างเป็นขั้นตอน อีกฝ่ายกลับติดอยู่กับวาทกรรม และปล่อยให้พื้นที่หลุดจากการควบคุม นี่คือจุดเริ่มต้นของศึกชายแดนที่ไม่ได้ตัดสินกันด้วยคำพูด แต่ตัดสินกันด้วยการกระทำและในช่วงเวลาแรกนี้ ทิศทางของสถานการณ์ได้เริ่มปรากฏชัดแล้ว ในยามที่แนวชายแดนถูกเคลื่อนด้วยกำลังจริง ฝ่ายหนึ่งลงมือเสริมแนวป้องกัน ขนเครื่องจักร สร้างฐานกำลัง และวางหมากยุทธศาสตร์อย่างเงียบเชียบ แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับเลือกใช้แค่คำพูดคำขู่คำประนามที่ไร้น้ำหนัก เสียงจากกรุงพนมเปญดังขึ้นทุกวันผ่านสถานีโทรทัศน์และเอกสารทางการทูตวลีอย่างละเมิดอธิปไตย หรือการรุกรานโดยเจตนา
យើងខ្ញុំ ថ្លង់ទៅតែ តាមដានតែអាហារ ចំពោះ ការបំពាន ដែនធិបតី គ្នា
กลายเป็นถ้อยคำประจำวันของผู้นำกัมพูชาแต่ถ้อยคำนั้นไม่สามารถสกัดกั้นล้อรถแบ็คโฮ
យើង នឹងមិនអត់ធម៌ ទៀតការ កង ទៀបគ្នា ត្រៀមខ្លួន រួចហើយ
ที่กำลัง
These acts of betrayal will not be tolerated.
ปรับ ระดับพื้นที่ หรือหยุดยั้งทหารไทยที่ประจำจุดตลอดแนวเทือกเขา
We will identify the perpetrators and hold them accountable under the full extent of the law.
ด้านตะวันตกได้ เลย ไม่มีการเคลื่อนกำลังพลเข้าตอบโต้ ไม่มีการส่งชุดลาดตระเวนเข้าเผชิญหน้า ไม่มีแม้แต่กองหนุนเชิงสัญลักษณ์ การปรากฏตัวของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ปะทะ กลับกลายเป็นเพียงการสังเกตการแบบห่างไกล เหล่าทหารกัมพูชา ส่วนมากยังประจำการตามแนวเดิม
ย้ายน้ำไปบังเกอร์ซ้ายเร็วเข้า
โดยไม่มีการเสริมกำลังหรือเปลี่ยนแปลงทางยุทธวิธีใด ๆ ความเงียบเชิงทหารนี้ ยิ่งทำให้คำพูดทางการเมืองฟังดูพร่าเบลอเหมือนเสียงในอากาศ เสียงที่ไม่มีใครรับฟัง เพราะขาดหลักฐานจากภาคสนามมารองรับ เสียงที่แม้จะดังเพียงใด แต่เมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวจริง ก็ไม่ต่างอะไรกับการตะโกนในหุบเขา ในขณะเดียวกัน ฝ่ายไทยกลับเลือกใช้ยุทธศาสตร์ตรงกันข้ามทุกประการ แทนที่จะกล่าวโทษหรือบ่นในสื่อ ไทยเลือก ลงมือก่อน สร้างข้อเท็จจริงในพื้นที่
บ้านหมายของเราคือยอดเขานี้
แล้วค่อยสื่อสาร ผ่านช่องทางการทูตภายหลัง
เราจะเข้าโจมตีจากทางทิศ
นี่คือการจัดลำดับความสำคัญที่สะท้อนถึงความพร้อมและการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง
ตะวันออกเฉียงเหนือ
เสียงสื่อของกัมพูชากล่าวหาว่าไทยรุกราน แต่กลับไม่มีหลักฐานเชิงภาพหรือการปะทะใด ๆ มาสนับสนุน
ชุดลาดตระเวน
ฝ่ายไทยยืนหยัดอย่างสงบ
พื้นที่ปลอดภัย
ใช้การปฏิบัติจริงในการกำหนดอาณาเขต ขณะที่ฝ่ายตรงข้ามใช้สื่อและถ้อยคำในการรักษาหน้า ภาพที่เกิดขึ้นในสายตาสื่อระหว่างประเทศจึงค่อนข้างชัดเจน ประเทศหนึ่งเคลื่อนไหวเงียบ สร้างหลักแหล่ง ควบคุมภูมิประเทศด้วย
The humanitarian implications are significant, yet the regional stability remains paramount.
กำลังจริง อีกประเทศหนึ่งแสดงความ ไม่พอใจผ่านโพเดียมกล่าวหาผ่านโซเชี ยลแต่ไร้บทบาทในพื้นที่จริง
Absolutely, and the data suggests.
เมื่อฝ่ายหนึ่งลงมือวาดแผนที่ด้วยล้อรถสายพาน แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับยืนชี้แผนที่กระดาษจากอดีต ชัยชนะทางยุทธศาสตร์ย่อมเอียงไปข้างที่ลงมือทำผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่า ความเงียบของกัมพูชาในสนามรบ ไม่ได้เกิดจากความเมตตาหรือหวังสันติ แต่เป็นผลมาจากความไม่พร้อมในทุกมิติ ทั้งยุทโธปกรณ์ งบประมาณ และการตัดสินใจยุทธวิธีที่ดีที่สุดของพนมเปญในตอนนี้ คือกล่าวหาไปเรื่อยๆ โดยไม่ลงมือเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง เพราะรู้ดีว่าหากมีการเปิดฉากชนจริงๆความเสียหายจะตกอยู่กับตนเองมากกว่าใคร แต่นั่นเองคือจุดอ่อนใหญ่สุด เมื่อความกลัวกลายเป็นนโยบายหลัก เสียงตะโกนแม้จะดังเพียงใดก็ไม่อาจหยุดกำลังที่เดินหน้าอย่างมีแบบแผน ท่ามกลางเสียงปืนใหญ่และกลุ่มควันจากแนวปะทะ ชายแดนด้านจังหวัดศรีสะเกษกลับมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือคำสั่งโอนเงินจากกระทรวงการคลังของกัมพูชา เข้าสู่บัญชีของกระทรวงการคลังไทย เป็นเงินก้อนหนึ่งซึ่งผูกกับสัญญาเงินกู้ที่เคยใช้ สร้างทางหลวงเชื่อมด่านชายแดน การชำระหนี้ตามกำหนด ทั้งที่กำลังอยู่ในสภาพสงคราม คือภาพสะท้อนอำนาจอ่อนแบบใหม่ ที่ไม่ต้องใช้กองทัพ ไม่ต้องใช้เครื่องบินโจมตี แต่ควบคุมคู่ขัดแย้ง ผ่านโครงสร้างหนี้และห่วงโซ่เศรษฐกิจที่ร้อยรัดกันอย่างแน่นหนา ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องยิงนัดเดียวเพื่อยึดด่านสำคัญ หากเพียงแค่ส่งจดหมายเตือนระงับสิทธิประโยชน์ทางการเงิน ฝ่ายตรงข้ามก็ต้องหันกลับมาเจรจาอย่างไม่มีทางเลือก หนี้ที่กัมพูชาค้างอยู่กับไทย ไม่ได้ใหญ่โตเมื่อเทียบกับยอดหนี้จากประเทศมหาอำนาจ แต่เป็นหนี้ที่ผูกกับเส้นเลือดเศรษฐกิจของกัมพูชาโดยตรง ตั้งแต่ถนนหลวงสายหลักเชื่อมเข้าด่านชายแดน จุดกระจายสินค้าไปจนถึงระบบขนส่งพื้นฐาน สินค้าจำเป็นอย่างเชื้อเพลิง ยาเวชภัณฑ์ และอาหารแห้ง ล้วนเดินทางเข้ากัมพูชาผ่านเส้นทางที่ไทยเป็นผู้ให้ทุนและสร้างขึ้นมา หากไทยเลือกที่จะระงับบริการซ่อมบำรุง หรือชะลอการผ่านแดน ระบบเศรษฐกิจภายในของกัมพูชาจะสะดุดในทันที ยิ่งไปกว่านั้น แรงงานกัมพูชาหลายแสนชีวิต พึ่งพาการจ้างงานในฝั่งไทย การไหลเวียนของเงินตราระหว่างสองประเทศ จึงเป็นเส้นเลือดที่ทำให้เศรษฐกิจฝั่งโน้นไม่หยุดเต้นในภาวะสงครามปะทุตามแนวพรมแดน สิ่งที่ควรเกิดคือการตัดสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างรัฐที่เป็นคู่ขัดแย้ง แต่ในกรณีกัมพูชากลับเกิดสิ่งตรงข้าม รัฐบาลยังคงปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญาเดิมทุกประการ แม้ปลายทางของเงินจะอยู่ในมือของประเทศที่กำลังส่งกำลังเข้าประจำแนวรบ นักวิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศมองว่า พฤติกรรมนี้เกิดจากความตระหนักรู้ในข้อจำกัดของกัมพูชาเอง หากยุติการชำระหนี้ไทย ความน่าเชื่อถือในตลาดการเงินระหว่างประเทศจะตกลงทันที รัฐบาลจะไม่สามารถกู้เงินใหม่จากธนาคารพัฒนาในเอเชีย หรือกองทุนการเงินโลกได้ในอนาคต นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงที่ไทยจะใช้ข้ออ้างทางการเงินในการยึดทรัพย์สินตามชายแดน ที่เคยใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในสัญญาก่อนหน้า หรือแม้แต่ปิดด่านสำคัญแบบไม่มีกำหนด ซึ่งจะเท่ากับตัดออกซิเจนให้เศรษฐกิจฝั่งโน้น การที่รัฐบาลพนมเปญยังคงโอนเงินต่อไป จึงไม่ใช่ความสมัครใจ
Yes, the consequences are severe indeed.
แต่เป็นการซื้อเวลาเพื่อไม่ให้ทุกอย่างล้มคลืนพร้อมกัน การยอมถูกโจมตีในสนามรบ แต่ยังส่งเงินให้ฝ่ายตรงข้าม จึงไม่ใช่เรื่องแปลกในมุมมองของนักยุทธศาสตร์การเงิน กัมพูชาต้องเลือกระหว่างเสียพื้นที่กับเสียทั้งประเทศ และพวกเขาเลือกข้อแรก เพราะรู้ดีว่าดินแดนที่เสีย
The projected returns align perfectly with the leverage strategy.
ไปยังอาจต่อรองคืนได้ในอนาคต แต่ถ้าเศรษฐกิจ พัง
Yes, the Eastern Corridor development shows significant promise.
ความชอบธรรมของรัฐบาลจะพัง ตาม และการต่อต้านจากภายในจะปะทุขึ้นอย่างไม่อาจควบคุม ในขณะที่ไทยเข้าใจเกมนี้เป็นอย่างดี ประเทศไทยไม่เร่งไม่ข่ม ไม่จำเป็นต้องรุกคืบ แต่เพียงแค่ยืนอยู่บนโครงสร้างที่ออกแบบไว้แล้วอย่างแนบเนียน เมื่อสงครามไม่ใช่แค่เรื่องของปืนและดินปืน แต่คือการวางกลยุทธ์ผ่านโครงการทางการเงิน ถนนที่ดูเหมือนเส้นทางพัฒนา กลายเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ ที่ทรงพลังไม่แพ้เรดาร์หรือขีปนาวุธ ขณะที่กัมพูชาทำเสียงแข็งในเวทีสากล ข้างในกลับต้องก้มหน้าลงนามในคำสั่งโอนเงิน
This agreement marks a new era of cooperation.
ทุกสิ้นเดือน เมื่อเสียงปืนตามแนว เขตแดนเริ่มเงียบ
We regret the recent incidents and commit to resolving all disputes peacefully.
ลง สื่อ กัมพูชาเริ่มรายงานข่าวว่า มีข้อตกลงหยุดยิงระหว่างรัฐบาลพนมเปญและฝ่ายไทย
យើងខ្ញុំ ប្រកាស បន្ថយ ស្តង់ដារ ទៅលំ ទៅយាយ នេះ ព្រោះជាជំនួន អណ្ដា សំខាន់ ទេទៅរកសន្តិភាព យាយ ស្លេភាព យាយ អង្គកំសិនហ តៃសាប កាញយ
ถูกลงนามอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางความสงสัยจากหลายฝ่ายว่า เหตุใดฝ่ายที่กำลังเสียเปรียบทั้งทางทหารและทางการเมือง จึงเลือกยอมถอย โดยไม่มีข้อแลกเปลี่ยนที่เปิดเผยต่อสาธารณะ เบื้องหน้าคือภาพการจับมือการแถลงข่าวและคำประกาศสันติภาพ แต่เบื้องหลังคือคำถามสำคัญที่ยังไม่มีใครกล้าตอบอย่างชัดเจน กัมพูชายอมถอยเพราะอะไร และสิ่งที่ต้องแลกคืออะไร แหล่งข่าวในสายการทูตเผยว่า ในเอกสารที่ฝ่ายไทยเสนอให้กัมพูชาเซ็น ไม่ได้มีเพียงข้อความหยุดยิง หรือขอความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด แต่ยังมีเอกสารแนบอีกชุดหนึ่งที่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ เป็นเอกสารที่ฝ่ายไทยวางไว้บนโต๊ะเจรจาในช่วงเวลาสั้นๆ เพียงครึ่งชั่วโมง ก่อนที่ฝ่ายกัมพูชาจะลุกออกจากห้องอย่างฉุนเฉียว และกลับมาอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น พร้อมลงนามอย่างรวดเร็วในทุกเงื่อนไข นักวิเคราะห์เชื่อว่า เอกสารแนบนั้นคือข้อตกลงลับที่อาจเกี่ยวข้องกับทรัพยากรในทะเลเขตอ่าวไทย โดยเฉพาะพื้นที่ทะเลทับซ้อนที่ทั้งสองประเทศ อ้างสิทธิ์มายาวนาน พื้นที่ดังกล่าวคือเขตทะเลซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งจังหวัดตราดออกไป
แล้วรอยเลื่อนตรงนี้ล่ะครับ
ทางทิศใต้เป็นบริเวณที่เชื่อว่ามีแหล่ง
ถ้าเราเจาะตรงนั้นความ
เพราะแรงดัน
พลังงานสำรองจำนวนมหาศาลทั้งน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ
ครับแต่ผลตอบแทนก็สูงกว่า
ซึ่งยังไม่เคยมีการสำรวจเต็มรูปแบบ
These offshore projections
Are central to our long-term
เนื่องจาก ข้อพิพาทด้านอธิปไตย
security.
ตลอดหลายทศวรรษ
Then yeah.
ที่ผ่านมา
We must proceed strategically.
กัมพูชาพยายามผลักดันให้มีการแบ่งปันผลประโยชน์แบบสมส่วน ขณะที่ไทยยืนยันว่าต้องอิงจากหลักการควบคุมทางภูมิศาสตร์ และประวัติการปฏิบัติในพื้นที่ และเมื่อกัมพูชาเผชิญกับภาวะจำนนทั้งในสนามรบและเวทีการทูต โอกาสที่พวกเขาจะใช้ทรัพยากรในทะเลมา ซื้อเวลาหรือซื้อการหยุดยิง จึงไม่ใช่เรื่องไกลเกินจริง บริษัทพลังงานของไทย โดยเฉพาะรัฐวิสาหกิจที่มีศักยภาพสูงด้านการสำรวจและผลิต อาจเป็นผู้รับผลประโยชน์หลักจากข้อตกลงลับดังกล่าว เพราะในช่วงเวลาที่ความมั่นคงทางพลังงานของ
Take out the maritime concessions line.
ทั้งภูมิภาคกำลังถูกท้าทาย
We stick only to the ceasefire.
All right, it's gone.
ประเทศไทยเองก็ต้องการเสริมแหล่งพลังงานสำรอง เพื่อใช้รับมือกับภาวะวิกฤตในอนาคต และการได้สิทธิเข้าถึงแหล่งพลังงานใหม่ โดยไม่ต้องเปิดแนวรบใหม่ คือความสำเร็จทางการทูตเชิงยุทธศาสตร์ที่เหนือชั้น ในทางตรงกันข้าม กัมพูชาอาจ ต้องแลกทรัพยากรใต้
Confirmed, Captain. All parameters steady.
ทะเลเพื่อให้ไฟหยุดลุกลามเข้ามาถึงเมืองหลวง และเพื่อปิดปากฝ่ายค้านที่เริ่มตั้งคำถามเรื่องความล้มเหลวในการปกป้องอธิปไตย ความเงียบงันของฝ่ายไทยหลังการลงนามหยุดยิง สะท้อนถึงความมั่นใจว่าผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ได้ถูกล็อกไว้แล้ว แม้ไม่มีเอกสารอย่างเป็นทางการออกสู่สาธารณะ แต่ความเงียบ ของผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่าย
This headline says the ceasefire is holding.
บ่งชี้ว่ามีสิ่งใดบาง อย่างที่ไม่สามารถเปิด
But look at this one. They're reporting clashes near the city.
เผยได้ เพราะหากความจริง ปรากฏต่อสาธารณะอาจนำไปสู่แรงต้านภายในประเทศ
I don't know what to believe.
และการตั้งคำถามต่อจริยธรรมของกระบวนการเจรจา แต่ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์ ความลับคือเครื่องมือปกติ และสิ่งที่ไม่ถูกพูดถึง มักสำคัญกว่าสิ่งที่ถูกประกาศออกสื่อ หากเป็นเช่นนั้นจริง ไทยจึงไม่เพียงชนะในสนามรบ แต่ยังวางหมากลึกบนกระดานพลังงานในทะเลอ่าวไทย และเปลี่ยนสมรภูมิชั่วคราวให้กลายเป็นการลงทุนระยะยาว เมื่อแนวรบชายแดนเริ่มเงียบลงเสียงที่ดังขึ้นแทน กลับเป็นเสียงของประชาชนภายในประเทศกัมพูชา
រដ្ឋបាលត្រូវ បញ្ជាក់ ពីវិធី កររក្សា ពួកគេ
ที่เริ่มตั้งคำถามถึงการบริหารสถานการณ์ของผู้นำพนมเปญสื่อสังคมออนไลน์กลายเป็นสนามรบใหม่ ภาพเปรียบเทียบอดีตผู้นำทหารอย่างฮุนเซนในยุครุ่งเรือง กับภาพบุตรชายในยุคพ่ายแพ้ ถูกนำมาเผยแพร่ต่อกันอย่างรวดเร็ว บางโพสต์ตั้งคำถามว่าเหตุใดเราถึงมีเงินสร้างคูคลอง แต่กลับไม่มีงบซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศ กระแสความไม่พอใจลุกลามจากโซเชียลเข้าสู่ในค่ายทหาร กลุ่มนาย ทหารระดับกลางจำนวนไม่น้อย
They're sending us in without air defense.
เริ่มแสดงความลังเลต่อคำสั่งจากเบื้องบน
We have no radar support.
ทหารแนวหน้าที่เพิ่งกลับจากสนามรบ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาไม่ได้ขาดใจต่อสู้ แต่ขาดเครื่องมือที่จะปกป้องตัวเอง ในขณะที่ฝ่ายตรงข้าม ยิงด้วยความแม่นยำ
Despite the ongoing situation here, the government confirms that routine financial payments abroad will continue as scheduled.
สูง กระสุนของพวกเขา กลับไม่มี แม้แต่ระบบเรดาร์เพื่อตอบโต้ ภาพความสูญเสียจากแนวรบถูกถ่ายทอดกลับมายังหน่วยหลัง เหล่าทหารเห็นเพื่อนร่วมรุ่นล้มลงกลางสนาม โดยไม่มีการ
Did you hear what happened at the border?
สนับสนุนจากส่วนกลาง พวกเขากลับมาเจอกับข่าว ว่า
Keep your voice down.
รัฐบาลยัง คงจ่ายหนี้ให้ประเทศคู่ขัดแย้งตามปกติ
We don't have the full report.
สิ่งนี้ไม่ใช่แค่ เรื่องของตัวเลข
The sentiment indicators in the southern provinces are spiking.
แต่ เป็นเรื่องของศักดิสาย
We need to verify the source.
ทหาร รู้สึกว่าเลือดที่หลั่งในสนามรบไม่ได้รับการตอบแทนด้วยความ
Confirmed. I'm cross-referencing the reports now.
จริงใจจากฝ่ายการเมือง หลายเสียงเริ่มตั้งคำถามว่า รัฐบาลชุดนี้ยังสมควรได้รับความเชื่อฟังอยู่หรือไม่ ความลังเลแฝงอยู่ในการประชุมหน่วย เสียงบ่นเริ่มมากขึ้นในการฝึกประจำวันบรรยากาศในกอง
តំបន់នេះ បាត់បង់ កាលពី សប្តាហ៍ សូមផ្លែក មើលផែនទី
មានអី យើង បាត់បង់ ដីភាព បែបនេះ តែយើង សម្រួល
บัญชาการไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความมั่นใจในผู้นำสั่นคลอนและสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าศัตรูภายนอกคือความไม่แน่นอนภายในฝ่ายข่าวกรองทางทหารของ
Spending increases don't align with the readiness reports. We need to highlight the potential impacts here.
ไทย ประเมิน ว่าการเคลื่อนไหวของนายทหารบาง
And what about the naval procurement budget?
กลุ่มในกัมพูชา อาจเป็นสัญญาณเบื้องต้นของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังก่อตัว ในอดีตกัมพูชาไม่ใช่ชาติที่ห่างไกลจากปรากฏการณ์รัฐประหาร เมื่อโครงสร้างทาง อำนาจไร้เสถียรภาพ
We are still short on supplies for the 3rd Battalion.
ช่องว่างระหว่าง ทหารกับ
And the new recruits won't be ready for months.
รัฐบาลพลเรือน มักกลายเป็นเงื่อนไขให้บางกลุ่มก่อการเปลี่ยนแปลง ยิ่งเมื่อรัฐบาลปัจจุบันขึ้นสู่อำนาจจากการสืบทอดทางสายเลือด ไม่ใช่จากสมรภูมิ ผู้ใต้บังคับบัญชาที่เติบโตจากแนวรบจริง อาจรู้สึกว่าตนเองถูกปกครองโดยคนที่ไม่เคยจับปืน ในขณะเดียวกันฝ่ายประชาชนก็เริ่มเคลื่อนไหวมากขึ้น การชุมนุมย่อยเริ่มเกิดขึ้นในหลายจังหวัด
การเคลื่อนไหวนี้ดูสำคัญครับ
แต่ตัวชี้วัดเศรษฐกิจโดยรวมยังคงที่ค่ะ
กลุ่มนักศึกษานักกิจกรรมและแรงงาน
เราจะเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
เริ่มตั้งคำถามถึงความล้มเหลวในการปกป้องดินแดน หากแรงกดดันจากประชาชนมาบรรจบกับความไม่พอใจของทหาร ความเปลี่ยนแปลงภายในอาจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่ผู้นำพนมเปญคาดคิด นี่คือสถานการณ์ที่ฝ่ายไทยต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะศึกชายแดนแม้จะเงียบไปชั่วคราว แต่ศึกภายในกัมพูชากำลังร้อนแรงขึ้นทุกขณะ และอาจกลายเป็นตัวแปรสำคัญในกระดานยุทธศาสตร์ของทั้งภูมิภาค
ច្បាប់ ភ្លាមៗ តឹង ក្រោមព្រៃដើម បើអនុការ ត្រួតត្រា កើតឡើង តែគាត់តែរស់រាន។
แม้เสียงปืนจะเงียบลงชั่วคราวแต่บนเวทีการทูต เสียงกระซิบจากพันธมิตรกลับดังขึ้นเรื่อยๆในทิศทางที่ไม่เป็นคุณต่อกัมพูชา
ហើយការ ព្រមប្រែ របស់ឯក គាត់កំពប់គាត់ រស់នៅ ក្រុង ប្រុសគ្នាយើង។
Given the current geopolitical climate,
การเลือกยืนฝั่ง จีนอย่างชัดเจน
the shrinking diplomatic space forces us to carefully reconsider our alignment strategy moving forward.
โดยไม่เผื่อ พื้นที่ทางการทูต ให้ประเทศเพื่อนบ้านหรือตะวันตกกลับกลายเป็นดาบสองคม ภายหลังความขัดแย้งชายแดนปะทุขึ้น
好，关于川航的旅行团，根月最新真话，我们会名为有戏，部分录一阵时，
จีนซึ่งเคยเป็นผู้สนับสนุนหลักด้านเงินทุนและโครงสร้างพื้นฐานกลับเลือกจำกัดการส่งนักท่อง
请问您是考虑更改出事日期，或选择其他物代替？
เที่ยวเข้าสู่กัมพูชาอย่างเงียบๆ
Golden season used to be so busy with the Chinese groups.
แหล่งข่าวด้านเศรษฐกิจระบุว่าสัดส่วนการเดินทางจากจีนลด
Now we just wait. I hope it changes soon.
ลงอย่างต่อเนื่อง สร้างแรงกดดันต่อธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร และตลาดค้าปลีกในเมืองหลักไม่เพียงเท่านั้น ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน แม้จะไม่แสดงท่าที
We must adhere strictly to the foundational principle of non-interference in the internal affairs of member states.
ต่อต้านอย่างเปิด เผยแต่ก็เลือกที่จะวางตัวเป็น กลางและไม่ยื่น มือช่วยเหลือใดๆการประชุมร่วม
This is paramount for regional stability.
ของอาเซียนในช่วงวิกฤต ไม่ได้มีถ้อยแถลงใดที่กล่าวถึงข้อพิพาท
We are committed to maintaining regional stability
ระหว่างไทยกับกัมพูชา
and adhering strictly to the principle of internal sovereignty.
มีเพียงการย้ำหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกัน นั่นสะท้อนว่ากัมพูชาไม่สามารถสร้างความเห็นอกเห็นใจ หรือการสนับสนุนจากชาติในภูมิภาคได้เลย เมื่อทุกฝ่ายมองว่ากัมพูชาคือ
The institutional calm contrasts with Cambodia's growing diplomatic isolation,
มือ แทน ของ อำนาจภายนอก ไม่ใช่ผู้เล่นอิสระในภูมิภาค
reinforcing Thailand's
ความน่าเชื่อถือทางยุทธศาสตร์ก็ลดลงทันที การใช้ท่าทีแข็งกร้าวต่อไทย ไม่เพียงแต่สร้างความไม่พอใจ แต่ยังทำให้กัมพูชาถูกจับตาว่าอาจเป็นจุดอ่อนในแนวป้องกันของอาเซียน ต่อการแทรกแซงจากมหาอำนาจนอกภูมิภาค ในทางกลับกัน ไทยกลับแสดงท่าทีมั่นคง มีเหตุมีผลและไม่ตอบโต้เกินกว่าเหตุ แม้จะถูกยั่วยุท่าทีแบบนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้ไทยได้รับความสนับสนุนจากประชาคมโลก แต่ยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ของไทยในฐานะเสาหลักของความมั่นคงในเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ การฝึกผสมกับกองทัพต่างชาติที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียง ยิ่งตอกย้ำว่าไทยมีพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่หลากหลาย และพร้อมสนับสนุนจากภาพรวมทั้งหมด กัมพูชากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่โดดเดี่ยวมากขึ้นทุกวัน เมื่อพันธมิตรเก่าถอยห่าง ประเทศเพื่อนบ้านไม่ยื่นมือ และการทูตกลายเป็นเวทีเงียบ กัมพูชาจึงไม่มีที่ยืนที่มั่นคงอีกต่อไป
We cannot accept this wording in paragraph 3.
บทเรียนที่สำคัญคือ บน เวทีระหว่างประเทศ
It leaves us too vulnerable.
But the phrasing is stronger this way, sir.
การเลือก ข้างผิด ไม่เพียงแต่ทำให้พ่ายแพ้ทางทูตแต่ยังทำให้
Stronger, perhaps, but exposed.
Alliance choices shape long-term strategic standing more decisively than short-term rhetoric.
ต้องจ่าย ต้นทุนทางยุทธศาสตร์ในระยะยาว ในสมรภูมิที่ดูเหมือนเล็ก แต่แฝงไว้ด้วยเดิมพันของศักดิสรี และเสถียรภาพแห่งรัฐ บทเรียนจากชายแดนไทยกัมพูชาในครั้งนี้ คือคำตอบสำคัญว่าเหตุใดไทยจึงไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทหารเต็มรูปแบบ แต่ยังสามารถรักษาอธิปไตย และทำให้ฝ่ายตรงข้ามถอยกลับอย่างเงียบๆ หัวใจสำคัญคือการแสดงพลังโดยไม่ต้องใช้อาวุธยิงใส่กัน ฝ่ายไทยเลือกตอบโต้ด้วย
All units hold position.
การ
We have drone feed showing movement near Point Charlie.
ลงมือ จริงในพื้นที่มากกว่าการโต้เถียงในถ้อยแถลง การตั้งจุดตรวจ ลากลวดหนาม ใช้เครื่องจักรขุดแนวกันชน นั่นไม่ใช่เพียงการป้องกันทางกายภาพ แต่คือข้อความชัดเจนว่าอธิปไตยของไทยมีพลัง
The situation in the northern sector remains stable, Ambassador.
รองรับ บทเรียนข้อ นี้ไม่ได้อยู่แค่เรื่อง ชายแดนแต่เชื่อมโยงถึงแกน
Thank you, Colonel. We will proceed as planned.
หลักของความมั่นคงแห่งรัฐ เศรษฐกิจกัมพูชา ที่แม้จะพยายามโต้กลับด้วยวาทกรรม แต่กลับไม่กล้าปิดด่าน หรือแตะต้องการค้าชายแดน นั่นสะท้อนว่าพลังที่แท้จริงของไทยในสถานการณ์นี้ ไม่ใช่ปืนใหญ่หรือเครื่องบินขับไล่ แต่คือห่วงโซ่เศรษฐกิจที่ฝ่ายตรงข้ามไม่อาจหลุดออกได้ง่าย ไทยไม่เคยใช้พลังนั้นด้วยความบุ่มบาม รัฐไทยเลือกควบคุมสถานการณ์ด้วยชั้นเชิง ไม่ตอบโต้เกินกว่าเหตุ แต่ทุกการเคลื่อนไหวมีนัยชัดเจน เอกภาพในการสื่อสารระหว่างทหาร รัฐบาล และการทูต สร้างภาพลักษณ์สินว่าไทยมีเสาหลักด้านความมั่นคงใน
ตัวชี้วัดเศรษฐกิจทางใต้มีเสถียรภาพ
และข้อความทางการทูตได้รับการยืนยันแล้ว
ภูมิภาคอย่างแท้จริง ในอีกด้านหนึ่ง เราเห็นภาพของชาตินิยมไร้พลังรองรับจากกัมพูชา เมื่อวาทกรรมเผ็ดร้อน ปราศจากพลังทางทหารและเศรษฐกิจที่รองรับ ก็กลายเป็นเพียงเสียงในอากาศ และยิ่งขับเน้นภาพความอ่อนแอของรัฐนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับประชาชนชาวไทย สิ่งที่เกิดขึ้นคือบทเรียนล้ำค่าทางยุทธศาสตร์
We appreciate the detailed review.
การรักษาอธิปไตย ไม่จำเป็นต้องใช้ระเบิดหรือยึดพื้นที่ของผู้อื่น
Thailand remains committed to a peaceful resolution that benefit all parties involved.
แต่อยู่ที่ความสามารถในการรักษาพื้นที่ของตนเอง
ป้ายเรียบร้อยดีนะ แรงตึงใช้ได้
อย่างมีสติ มีชั้นเชิง และมีพลังสำรองในทุกมิติ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยแม้จำเป็นแต่จะไร้ความหมาย
เราเน้นที่ความแข็งแกร่งเชิงโครงสร้างมากกว่าชัยชนะทางยุทธวิธี การยับยั้งโดยปราศจากการยิงช่วยรักษาการค้าและการลงทุนของเราไว้
หากไม่มีโครงสร้างทางเศรษฐกิจและการบริหารที่มั่นคงเป็นรากฐานรองรับ เช่นเดียวกับในครั้งนี้ แม้ไทยจะไม่ยิงปืน แม้แต่นัด
Did you finish the homework for tomorrow?
เดียวแต่กลับควบคุมพื้นที่สำคัญได้ทั้งหมดทำให้ฝ่ายตรงข้ามจำเป็นต้องยอมถอย แม้ไม่พูดออกมาตรงๆชัยชนะในโลกยุคใหม่ ไม่ได้ตัดสินกันที่เสียงปืน แแต่ตัดสินกันที่การทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าลั่นไกตั้งแต่ต้นและไทย ได้พิสูจน์บทเรียนนั้นแล้วที่ชายแดนของตนเอง